สวัสดีครับสวัสดีครับมือเกมมายคราฟอาร์เร add-on ในอยู่กับน้องฮูกก่อนนะครับมาคลิปที่แล้วก็ทำฟาร์มเรียบร้อยแล้วครับมาจากในคลิปนี้มาทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับจะจับดื่มกดได้กดตามกดติ่งมาด้วยครับพอแล้วก็เริ่มเลยครับ ขอไปเลยนะครับ อ่า เริ่มเลยครับ จุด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  อ่า เริ่มเลยครับ อ่า จุดจุดจุด โอ้มืดแล้ว รีบไปรีบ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 อ่ะผมได้ดักไม้มาก็เลยหาแร่ ผม ได้ดักไม้มา หาแร่มาเยอะเลยครับ อ่าแร่แร่แร่เหล็ก นะครับ อ่า มีแร่เยอะ หน่อยครับ อ่า ก็คือ เอานี่มาเผาก่อนนะครับเหล็ก มีเหล็กเยอะ เดี๋ยว โอ้ม้า ม้าขาว เออมามามา ได้ม้าขาว เป็นไงครับ จะฟาร์มตัวกระเทน จะเป็นไงครับ เอ่อนาย ใช่เห็นไม่ให้ขึ้น เอ่อหลายครั้งนะครับประเภทจะเป็นเลยนะครับแต่ เขาเชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ อ่า วิ่งขี่ม้ารัวๆเลยครับ อ่า <laughs> ว่าเดี๋ยวผมทำถนนเป็นนึงนะครับ ถนน อ่า นี่ผมทำถนนมาเองเลยครับ ทำกับมือ ก่อนเลยครับ อ่า อ่า วันนี้จะทำซูก็ฟาร์ม sugar cane ครับ อ่าเริ่มทำเลยครับ อ่า แล้วแรกจะเอาไม้ขาวกับไม้โอ๊กมา อ่าฮะ ก็เป็นนะครับ เรียบร้อยครับ อ่าเดี๋ยวเผา ขนมเหล็กกัน นะครับ เอาเหล็กมาปิ้งกันนะครับ มาอุ่น อ่า เก็บของไว้เลยแล้วก็ เอาไม้เงินมาเผากันนะครับ อ่า เริ่มทำเลยครับ ฟาร์ม sugar cane จุดๆๆอ่า อ่าฮะ เอาขังน้ำมา เรียบร้อยก็อันนี้ อ่า เริ่มทำอะไรครับ จึ๊บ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  อ่าทำให้ดีๆดูดีหน่อยนะครับฟาร์ม sugar cane ตรงนี้เลยครับ อ่า และเดี๋ยวก็เดี๋ยวอัดออกตรงภัยด้วยครับอ่า นะครับ อืม อ่า อ่า ขุดมาได้เลยครับ อ่าอ่า ตรงนี้นะครับอ่า อีกหน่อยได้นะครับ อ่า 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 โอเควางน้ำเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ แค่นี้ก็เดี๋ยวขยายเดี๋ยวขยายครับเดี๋ยวขยาย อ่า ผมก็สร้างของสร้างเป็นนะครับบ้านและก่อแก่งตรงนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวนะก็ก็แข่งสร้างบ้านนะครับอ่า ทางงานนะครับ อ่า ถ้าอยากไม่มาเล่นด้วยก็เข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวกินซื้อให้นะครับ อ่าจึ๊บจึ๊บตึมตึมตึมขุดนี้อ่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าอ่า อ่าเดี๋ยวไปเกี่ยวกันเหรอ เกินนะครับ จึ๊บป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 ึ๊บอ่า เดี๋ยวขยายขยายเลยครับอ่า เออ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  อ่า กดไปนี่นะครับ อ่า จึ๊บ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  จึ๊บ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  อ่า จึ๊บวางน้ำเลยครับ จึ๊บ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 อ่าจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า จึ๊บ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 อ่าอ่าอ่า โอเควันนี้เลยครับ ก็เลยเอาอันนี้มา วางบันได อ่า มาตรงนี้เลยครับ อ่า วางเรื่อยๆครับ ปึ๊บอ่า เดี๋ยวเอียงในไว้ทำเป็น สแลบนะครับ อ่า เดี๋ยวมี crafting table อยู่นี่ นะครับ เอามาแค่นี้ เผาหินเป็นอะไรครับ จึ๊บ อ่า ผมก็การหินมาทำพื้นอันนี้ ให้เสร็จเสร็จ เลยครับ อ่า เดี๋ยวไปนะครับหามีเอ่อไม้ไม้ ไม้โอ๊กก็ยังอยู่ อ่า จึ๊บ ประมาณนี้ได้ครับ อ่า อ่าก็จะสลับแย่แล้วก็หลังคา อ่าอ่ามานี้ครับ แล้วก็ทำเลยครับเดี๋ยวเอาทุกเกมมาด้วย เลยครับ อ่านี่ สองก้อน ก็ทำเลยครับ ฟาร์มนี้ผมทำเองนะครับอ่า คือ คือคืออ่า คืออ่า และวางนี้ด้วยครับ อ่าอ่าอ่า อย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวสเก็ตการมาจากไหนอ่ะ ข้างใต้นี้เหรอ โอ้เก่งเลย เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวผมเล่นย้อนหลังก็ลงไปจัดการเนี้ยให้ครับ อ่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อ่า ปึ๊บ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 อ่า ต่อไปคือวันนี้ด้วยครับ ตรงนี้ ปึ๊บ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 อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 ทาง ผิดนี้ผิดผิดผิดทางผิดทาง นะครับ เราเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนครับ อ่า ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่นี่นี่ อ่าอ่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าแบบนี้เลยครับ ก็โอเควางนี้เลย ครับผม ก่อตรงนี้นี้นี้ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผม อืม คิดก่อนนะครับทำยังไง กดนี้ออกก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะวันนี้เลยครับสูงวางแบบนี้ อ่า ปึ๊บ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 อ่าแบบนี้เลยครับ ปึ๊บ ตรงนี้อ่า มานี่ครับ ไว้คือวอลสแลบด้วยครับ อ่า มานี่เลยครับ ก่อนด้วยเลยครับปึ๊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 บ อ่า ปึ๊บ เอ่อ ปึ๊บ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 อ่า เมาะหมดเนี่ย เดี๋ยวผมไปกับไม้ก่อนนะครับ แล้วยาแล้วก็ต้องทำฟาร์มไม้ครับ ผมสัญญาครับ อ่าหรือใช้ไม้สปุตก็ได้หรือไม้กางแก้น น่าสนใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวใช้ใช้ครับ ขอขอทำนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ถนน ทำเองนะครับจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่า ผมมาสร้างถนนมาสร้างเมืองนะครับเมืองครับ ครับ เอ่อไม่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  เสียหินมากันเสียหินมาเยอะเลย อ่า บ้านตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ออก อ่าเหล็ก โอ้เวลสองแล้วครับอ่า อย่ากายผมอ่ะอย่ากายเลย เวลนี้ สำคัญมากเลยครับ อ่า เอาขันเหล็กมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปตรงนี้ไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวหาไม้มาหรือหาไม้เอาไม้มาเลยครับ นอนนอนนอน อ่า อ่าตอนนี้ยามเช้านะครับ อ่า และให้ดูแลสุขภาพของทุกท่านดีด้วยครับขอบคุณครับ ให้รายการคำคลิปกลับไปเรื่อยนะครับใช่ใช่จะสอบเพื่อใช่จะปิดแล้วก็ตั้งใจสอบด้วยครับ อ่านหนังสือเยอะๆเลยครับผมครับอ่า โอเคก็โอ้ จังเกิลเดี๋ยวผมก็อนาคตก็ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าก็ทำฟาร์มเจโมนะครับอ่า ต้องหาไม้ไผ่มาทำเป็น หาต้องหาไม้ไผ่ด้วยครับอ่า เริ่มกลับไม้ก่อนเลยครับ อ่า อ่า วางใช้ไม้จังเกิลนะครับ จะสวยหรือไม่สวยก็ ลองดูเลยครับอ่า อ่า ปึ๊บปึ๊บและและผมก็ทำฟาร์มโกโก้ด้วยนะครับ อ่ากระมังก็ไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ทำ ดูครับ ปึ๊บ กลับมามาเยอะๆเลยครับ ปึ๊บอ่า ปึ๊บมา โอ้ยม้าป่ากัดแกะ ไม่มีกระดูกอ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าอยากมาเล่นโลกนี้ตัวกับมังกรก็เข้ามาได้เลยครับ อ่า จะจะ อ่า จะจะจะ กลับมาเป็นอะไรครับ อ่าเดี๋ยวหาโกโก้ไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมได้ย้อนหลังก็สำรวจ jungle เองครับไม่ต้องห่วงครับ อ่า ของเขากลับมาเป็นเงินตอนประสบเป็นนะครับเริ่มสร้างเลยครับ ของสอลองใช้ไหม jungle ดู เป็นยังไงนะครับอ่าฮะ มีโกโก้ก็เดี๋ยวปลูกมัชพุเลยเลยครับดูได้มัชพุ jungle อ่ะ jungle sapling อ่ะปลูกไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวพามเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปเสร็จนะครับอีกเยอะเลย จุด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 มามาเงี้ยอ่า ปึ๊บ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 แค่นี้แล้วก็ทำตัวนี้ด้วยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ขอเอามาหน่อย ปึ๊บ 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 อ่าวันนี้เลยครับ แล้วไม่เสร็จแล้วเราเราจะสู้เป็นนะครับ ผมยังไม่เสร็จนะครับอ่าผมได้ย้อนหนักอีกทีนึงนะครับเดี๋ยว ทำให้เสร็จเสร็จเลยครับอ่า เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวกล้องทำนี้อีกหน่อย นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ผลนี้ออกก่อนนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โห หมดเลยหมดจริงๆโอเคก็ ฟาร์ม sugar cane เสร็จแล้วนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวผมได้ของของในย่องดังอีกทีนึงนะครับอ่า โอเคก็โอเคสำหรับคลิปนี้คลิปหน้ากับคำฟาร์ม เกมโมนะครับอ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกริ่งมาด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย